ได้ปลา ไปสองอย่างวันนี้แต่เช้า
วันนี้ไปดักไว้หรือว่าไง
ดักไว้
แล้วตัวใหญ่จังเลยอะ ปลาช่อนเหรอเนี่ย
ช่อน
โอ้
กำลังจะออกไปสู่คนอื่นแล้ว
ใหญ่เกิน
โอ้ เดี๋ยว
กิโลเนี่ย
น่าจะประมาณ3 โลถึงไหมหรอก2 โล
2 โลกว่าเลยโอ้
ว้ากำนิด
ใหญ่กว่าแขนยังอีกอ่ะ
อู้
โอ้
เย้ เดี๋ยว
จับไม่ได้เลยอ่ะ
ผลงานวันนี้ เพราะว่าเอาปลา เก่ามันตายอยู่ในนี้ มันน่าจะไปกินปลาเก่า
อืม
จะออกสู่ เบ็ดคนอื่นเราก็จัดการก่อน
ดักได้ตรงไหน
ซักไส้ไก่
อ๋อคลองไส้ไก่
ไส้ไก่ ไปดักไว้